สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆใหม่นะคะ เข้าสู่บ้านตาเบบุย่าของเรานะคะ ในวันนี้นะคะจะเป็นการกล่าวต้อนรับของคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากรของคณะวิทยาการสื่อสารอย่างเป็นทางการค่ะ เขาจะมีการต้อนรับอย่างไรกันบ้างเราตามมาดูกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ
รวมจิตสัมพันธ์รักร่วมพระบิดร
สวัสดีค่ะ นักศึกษาใหม่คณะวิทยาการสื่อสารทุกคน ครูขอต้อนรับพวกเราเข้าสู่คณะวิทยาการสื่อสารนะคะ สิ่งที่ครูคาดหวังอยากจะเห็นก็คือพวกเราเป็นนักศึกษาหรือเป็นบัณฑิตนะคะหลังจากที่นักศึกษาจบแล้วที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะในเรื่องของการ สื่อสาร อย่างสร้างสรรค์ แล้วก็รู้เท่าทันเทคโนโลยีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนักศึกษาใหม่ทุกๆคนนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รั้วตะเบรุย่าคณะวิทยาการสื่อสารของเรานะคะครูก็ขออวยพรนะคะให้นักศึกษาทุกๆคนนะคะมีความสุขกับการเรียนแล้วก็ร่วมทำกิจกรรมกับคณะแล้วก็มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับนักศึกษาใหม่เข้าสู่คณะวิทยาการสื่อสารนะคะครูก็อยากจะให้พวกเราเนี่ย มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะในการเข้าสู่มหาวิทยาลัยปีที่1แล้วก็ จบออกไปใน4ปีนะคะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาปีหนึ่งทุกท่านนะครับ ทราบมาว่าผมเองก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งและยินดีต้อนรับสู่คณะวิทยาการสื่อสารครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นักศึกษาคณะวิทยาการสื่อสารรหัส 55 นะคะ ก็ขอต้อนรับพวกเราทุกคนนะคะ เข้าสู่อ้อมอกของตาเบกุย่านะคะ ขอให้คิดซะว่าที่นี่คือบ้านของเรานะคะ เป็นบ้านหลังที่2ของพวกเราทุกคนนะคะ
ความสันติจงมีแด่ลูกๆทุกคนนะครับเรามาที่นี่เพื่อที่จะมาเรียนหนังสือนะครับ แต่ผมก็ไม่อยากให้เราหยุดอยู่แค่เพียงหนังสือนะครับ การเรียนจะให้พวกเราเรียนรู้การใช้ชีวิต เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน เรียนรู้ที่จะให้แล้วก็แบ่งปัน
Okay, first of all, Assalamu alaikum wa. Congratulations to our new student for 2012. So now you got the admission our Faculty of Communication Science.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคนนะคะ เข้าสู่บ้านสีเงินของเรานะคะ ขอให้นักศึกษาทุกคนนะคะ มีความตั้งใจพยายาม เพื่อในอีก 4 ปีข้างหน้าจะจบออกไปเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสำหรับ นักศึกษารหัส 55 นะครับ อยากให้การที่ทุกคนได้เข้ามาที่นี่ได้เข้ามาถือว่าคณะวิทยาการสื่อสารได้เป็นพื้นที่ของการเรียนรู้ความหลากหลายทางวัฒนธรรมและการสื่อสารขอให้ทุกคนใช้ชีวิตที่นี่ในคณะวิทยาการสื่อสาร และก็มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่ปัตตานีแห่งนี้อย่างมีความสุขนะครับ
สวัสดีค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่ 1 ครูนะคะอยากจะขอฝากนะคะให้นักศึกษาทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะตั้งใจและเตรียมพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ทั้งครูอาจารย์นะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะได้มอบให้ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
ครับก็ขอต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะครับอยากจะฝากน้องๆนะครับว่ามาเรียนที่นี่นะครับในการชีวิตเป็นนักศึกษานั้นก็ มีสิ่งยั่วยุมากมายนะครับที่จะทำให้เราหลงเพลิดเพลินไปกับสิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนนะครับเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับรวมถึงเรื่องของเทคโนโลยีนะครับที่จะทำให้เรามัวเมาหรือว่าหลงไปกับมันได้นะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนประสบความสำเร็จในอนาคต 4 ปีข้างหน้าครับ
ก็ยินดีต้อนรับนักศึกษาคณะวิทยาการสื่อสารรหัส 55 ทุกคนนะคะ เข้ามาเป็นนักศึกษาปีหนึ่งเนี่ยครูก็คาดหวังว่านักศึกษา ใหม่ทุกคนนะคะก็คือในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็คือจะต้องทำควบคู่กันไปแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอย่าไปเน้นหนักที่กิจกรรมอย่างเดียวเพราะว่าการเรียนถ้าถามว่าอันไหนสำคัญกว่ากันก็คือการเรียนต้องมาที่หนึ่งโดยการดูแบบอย่างของรุ่นพี่ที่เด่นๆนะคะ
ขอต้อนรับน้องใหม่เข้าสู่บ้านชมพูพันทิพย์ของเรานะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากทุกคนไว้ก็คือ แม้ว่าเราจะเจออุปสรรคบ้าง ปัญหาบ้าง ขอให้เรามีความตั้งใจ อดทน และมุ่งไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ คือการเป็นบัณฑิตของคณะวิทยาการสื่อสารนะคะ
ค่ะก็ขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคนนะคะ ขอให้ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจทำกิจกรรมนะคะ มีอะไร4 ปีนี้ก็ใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยให้คุ้มค่าที่สุดค่ะ
สวัสดีนะครับ ครูชื่อสิทธิกรเทพสุวรรณนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับใช้ชีวิตเรียนสนุกนะครับ เต็มที่กับ4 ปีที่อยู่ที่นี่นะครับ ขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับนักศึกษารหัส 55 ทุกคนนะครับ ก็เข้ามหาลัยแล้วก็รู้จักปรับตัวให้เข้ากับชีวิตมหาลัย มีความรับผิดชอบให้มากขึ้น และที่สำคัญ ตั้งใจเรียนนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักศึกษา รหัส 55 ครับ เข้าสู่รั้วชมพูพันทิพย์ครับ ซึ่งใน 4 ปีนี้มันก็จะต้องมีเวลาที่จะต้องผิดพลาดบ้าง ผมอยากให้ทุกคนก้าวต่อไป อยู่ปี 1 ปี 2 ปี 3 แล้วก็จบปี 4 อย่างพร้อมๆกันนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะน้องๆพี่ชื่อพี่จูนนะคะพัชรการยังปากน้ำค่ะหน้าที่หลักๆนะคะก็คือทำงานประชาสัมพันธ์นะคะอยากให้น้องเก็บเกี่ยวความรู้ทั้งในส่วนของการทำกิจกรรมแล้วก็ส่วนของการเรียนนะคะพี่ๆที่นี่ทุกๆคนนะคะก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาน้องๆค่ะยินดีต้อนรับน้องใหม่ทุกคนค่ะ
เหนื่อยไหมครับ เป็นไงบ้าง หลายวันแล้วเนาะ สำหรับ กิจกรรม รับน้องนะครับ ก็เดินทางมาถึงโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ เก็บเกี่ยวทุกอย่างที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ทุกคนตั้งใจเรียนเต็มที่สู้เขา โอเค
ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ เข้าสู่รั้วของคณะวิทยาการสื่อสารนะคะ ก็ดีใจที่เห็นน้องๆเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในคณะของเรานะคะ ขอให้น้องๆประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีความสุขตลอดทั้ง 4 ปีในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ
สวัสดีครับ พี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ห้องปฏิบัติการโทรทัศน์นะครับ พี่ชื่อพี่อาร์ตนะครับ ก็ขอให้น้องๆที่เข้ามาเรียนในคณะวิทยาการสื่อสารทุกคนนะครับ ก็ ขอให้ตั้งใจเรียนแล้วก็ร่วมกันทำกิจกรรมสนุกๆทางคณะที่จัดมานะครับ
สวัสดีครับ พี่ก็พี่กิตนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ของคณะวิทยาการสื่อสารนะครับ ก็ปีหนึ่งแล้วตั้งใจเรียนเชื่อฟังรุ่นพี่ เชื่อฟังอาจารย์นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านสีเงินนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะน้องๆก็ได้รู้จักกับคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากรของคณะวิทยาการสื่อสารไปแล้วนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ของคณะวิทยาการสื่อสารอย่างเป็นทางการค่ะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่กันนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ
หัวใจแห่งเรา